เย็นไหม เย็น อืมโห
อย่าดึงนะ
ตัดตรงๆอย่างนี้นะต่อไปอะรู้ป่ะ เราไม่ตัดข้างระวังเรื่องตัดข้างเนี่ยมันตัดแล้วตัดแล้วฉีกอย่างเงี้ยนั่นแหละตัวนั้นแหละมันจะทำให้เรา ค้างไว้เข้าใจปะตัดแล้วอย่าฉีกอะตัดให้มันสุดปลายอย่างเงี้ย
เขาไม่ได้ตัดเขาฉีกเลย
ตัดอย่างนี้ก็ได้ลูกตัดเงี้ยแจ๊บๆแล้วก็ตัดมาฝั่งนี้ให้มันประจบกันตรงกลางอย่างนี้นะ อย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยเราก็อย่าไปฉีกถ้าแบบเงี้ยตัดปุ๊บแล้วก็ฉีกเงี้ยไม่ได้ใช่ปะมันก็จะเป็นเล็บขบ มันคือมันตัวที่มันค้างคือตรงที่แค่ข้างปลายอะไรมันจะไปขบ
ไม่ใช่เจ็บนี่
นิดเดียวนะนิดหน่อยลูกอดทนได้อดทน
อย่าดึงนะอย่าดึงตีนนะ
นิดนึงลูกนิดนึง
อย่าดึงอย่าดึง
มันต้องเอาโคนออกด้วยนะคะ ถึงจะหาย โอเค นี่ไงที่มันขบเห็นไหมตรงช่วงเนี้ย มันลงไป ตอนนี้ไม่เจ็บแล้วเนาะ เจ็บไหม กดแล้วเจ็บเหมือนเดิมไหม มันก็มีนิดหน่อยเจ็บแผล ตอบได้นะบอกพี่ได้เจ็บไหมไม่เจ็บเนาะ เจ็บเหมือนเดิมไหม ยังไง ไม่เจ็บเจ็บหรือไม่เจ็บอะ ฮะ เจ็บหรือไม่เจ็บฮะ เดี๋ยวมันออกหมดแล้วแหละ โอเค ยาไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวพี่ทำแผลให้อีกทีนะคะ ฝั่งนี้สิ เนี่ยฝั่งนี้มันก็ค้างที่หนูตัดแล้วมันพอยาวมันก็ไปทิ่มเนื้อข้างๆ นี่จะเจ็บหน่อยนะ ลึกมากเลยอ่ะ ทนนะครับ ทนนิดนึงนะ อันนี้คือปลาย เห็นไหมมันลึกมากแล้วมันก็แน่นด้วย นี่ออกมาทั้งคู่เลย
เห็นไหมเห็นไหม
ใหญ่ไหม
ว่าไม่เคยวิ่งที่โรงเรียนได้เลยพี่ใช่ไหม
เพราะเราตัดผิดวิธีไงมันก็จะเป็นเรื่อยๆเรื่อยๆ อันนี้เป็นครั้งแรกปะที่เป็นหนักอย่างนี้
เป็นครั้งแรก
มันก็จะมีโอกาสที่จะเป็นกับไม่เป็น เวลาเราตัดเล็บฉีกน่ะ ถ้าว่ามันพลาดมามันก็จะเป็นเข้าใจปะยิ่งเราใส่รองเท้ามันบีบมันก็พอฉีกตรงเนี้ยมันจะเป็นเศษบางๆ หนุ่มพอเข้าใจเวลาฉีกไหม มันจะเป็นเหมือนเล็บมันเปิดออกจากบะข้างอันเนี้ยค่ะ เฉียนออกไปแล้วมันก็จะบาง พอบางเสร็จ ตรงเนี้ยมันมีความอ่อน เวลาเราใส่รองเท้าบีบอะ มันก็จะพลิกลงได้ เข้าใจนะ นั่นแหละมันถึงเป็น เล็บขบ มันตัดอย่างนี้ไม่ถูกวิธีนะ ตัดให้สุด ตัดให้ปลายอย่างนี้นะลูกนะ ให้มันยาวพ้นเนื้อมา ถ้าเนี่ยมันไม่สุดมุมอย่างเงี้ย บางทีมันก็จะเจ็บ มันก็จะมีค้าง อย่างใหญ่เลย โอเค จบ